อ่านี่ถอดออกง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับผมครับผมจากที่เราลอง test กับล้อจริงๆกันดูนะครับผมโดยที่ว่ายังไม่ได้ชาร์จแบตให้เต็มตามที่สเปคเขาแจ้งมาด้วยซ้ำนะครับ ปรากฏว่าถอดออกครับอย่างเช่นเริ่มจากตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับที่ว่าเปลี่ยนเป็น สว่านได้อ่า ใส่ดอกเข้าไปจะแน่นนะครับแน่นนี่กดเข้าไปแรงนิดนึงจะได้แน่นๆนี่เรียบร้อยครับพอเอาออกก็ดึงนี้นิดนึงอ่าเห็นไหมออกง่ายๆเข้าง่ายๆครับนี่ครับผมเข้าไปดอกสว่านก็คือเป็นดอกเจาะไม้แล้วก็ ดอกเจาะเหล็กนะครับส่วนลูกบล็อกนะครับ การต่อลูกบล็อกก็พื้นฐานที่เราเคยใช้กันเลยครับพี่ๆก็ ต่อเข้าอย่างนี้ได้เลยนะครับเป็นการใส่แบตเตอรี่นะครับอันนี้ผมต้องเรียนตามตรงว่าผมยังไม่ได้ชาร์จแบตด้วยซ้ำนะครับมาดูว่ามันจะถอดออกไหมนะครับ อ่านี่ถอดออกง่ายๆแบบนี้